สวัสดีครับผมพบกับฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์กับเซียนบูบอลเต็งเหมือนเดิมนะครับเสียงผมสภาพนี้อีกประมาณสัก สามสี่ วันนะฮะโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับป่วยหนักเลยฮะแต่ว่าช่วงนี้บอลมันน่าสนใจก็เลยต้องหยิบยกมาพูดคุยกันหน่อยเดี๋ยวฝืนฝืนทำไปนะยังไงทนกับเสียงผมนิดนึงกราบขออภัยด้วยนะครับ โอเคกันบ้านเมื่อวานครับหน้า YouTube นะครับตัวแรกครับผมเฮาศูนย์ศูนย์นะฮะต่อเฮานี่โดนครึ่งนึงนะครับปอปอตัวที่สองต่อเลเวอร์ลูกนึงครับชนะ สามศูนย์ กินเต็มนะครับตัวที่สามครับต่อมิลานนะครับผมปอปอชนะ สามศูนย์ บินนี่กินเต็มนะครับตัวที่สี่รองเชลซีครึ่งควบลูกนะครับก็แพ้อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้เนี่ยหูแหว่งนะโดนครึ่งหนึ่งตามที่ผมบอกไปแล้วก็ตัวที่ห้านะครับผมก็อยู่ต่อบาซ่าสองลูกถ้วนนะครับชนะแค่ สองหนึ่ง เองอันนี้น่าผิดหวังมากๆเลยนะครับผมแต่ก็บอกแล้วล่ะว่าต้องรอดูว่าตัวผู้เล่นเนี่ยจัดลงประมาณไหนนะครับอ่ะผลงานหน้า YouTube เมื่อวานก็ประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่าผลงานใน ไลน์แอดตัวที่เน้นที่สุดนี่ เอ ซี มิลานกินเต็มเลยนะฮะเมื่อคืนครับผมใครที่เป็นสมาชิกผมแล้วตามนะถ้าไม่สวนผมว่าน่าจะบวกนะเอออ่ะยินดีด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ทีเด็ดนะครับผมจากผมและทีมงานแบบนี้หลังไมค์มาได้เลยนะครับ ไลน์แอดแอปบอมไปสิบแปดนะฮะนอกจากได้ทีเด็ดแล้วครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมมีแจกเงินหมื่นด้วยนะทายถูกสามคู่ได้หมื่นหนึ่งทายถูกหนึ่งคู่ได้ห้าร้อยกิจกรรมแจกเงินตรงนี้ให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับผมในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับผมใครสนใจอยากจอยหลังไมค์มาเลย ไลน์แอดแอปบอมแปดสิบแปดนะครับใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ก่อนละกันนะจะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับแต่แนะนำนะทักมาหลังไมค์สอบถามสมัครสมาชิกได้เลยรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับช่องผมเปิดมาเข้าสู่ปีที่ห้านะใครที่อยู่กันมานานขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะครับผมเครดิตไม่ต้องห่วงนะหายห่วงได้เลยนะฮะรับรองไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับโอเควันนี้ฟุตบอลเนี่ยห้าคู่ครับเป็นฟุตบอลถ้วยซะส่วนใหญ่นะครับผมก็ ไม่ส่วนใหญ่ละฟุตบอลถ้วยทุกคู่เลยนะครับจากสี่ลีกนะเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวไหนน่าสนใจกันบ้างครับ ไปเปิดคู่แรกกันที่ฟุตบอลเดเบโพคาวนะครับที่เยอรมันนะครับที่ สองสี่สิบห้าฮะโฮสไตคิววันนี้เปิดบ้านเจอกับม้าขาวสตุตการ์ดนะครับโดยรอบที่ผ่านมานะครับผมทางด้านของโฮสไตคิวพวกเขาก็ผ่านฮัมบุกมาได้นะฮะบุกไปชนะ สองหนึ่ง ส่วนสตุตการ์ดครับบุกไปชนะโบกุมมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถ้าเทียบฟอร์มกันปอนต่อปอนแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าสตุตการ์ดดูดีกว่าแน่นอนโฮสไตคิวเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในลีกาสองนะเพิ่งตกชั้นไปฤดูกาลก่อนและปัจจุบันเนี่ยก็รั้งอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของลีกาสองอีกด้วยดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเลื่อนชั้นถือว่ายากนะครับผลงานห้านัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับผมส่วนเกมเหย้าห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากขนาดนั้นนะครับขณะที่ทางด้านของสตุตการ์ดเนี่ยพวกเขาชนะมาสามนัดรวดติดต่อกันแล้วนะทั้งฟุตบอลลีกนะครับผมแล้วก็ในฟุตบอลยุโรปนะครับโดยฟุตบอลยุโรปเนี่ยเล่นในยูโรป้าลีกครับผมสตุตการ์ดนี่ก็เข้าสู่รอบสิบหกทีมในรอบเพลย์ออฟไปเป็นที่เรียบร้อยขณะนี้ผลงานในบุนเดสลีกาปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสี่นะครับมีโอกาสได้ไป ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่สตุตการ์ดเนี่ยฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับเจอกันเมื่อสองฤดูกาลก่อนครับสตุตการ์ดเล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง โฮสไตคิวเล่นในบ้านเสมอ สองสอง นะครับเป็นฟุตบอล บุนเดสลีกานะเย้าเยือนนะครับเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วก่อนที่โฮสไตคิวจะตกชั้นไปนั่นเองนะครับสภาพความพร้อมวันนี้คร่าวๆนะทางฝั่งของ เจ้าถิ่นโฮสไตคิวค่อนข้าง full team เลยทีเดียวนะครับผมตัวหลักวันนี้ลงครบแน่นอนโดยเฉพาะในตำแหน่งของกองกลาง playmaker ครับกัปตันทีมอย่างสตีเฟนสกซิปสกี้รวมไปถึงอีกหนึ่ง playmaker อย่างโจนัสเทอร์เคียวเซนนะครับนักเตะหมายเลขสิบนะครับผมรวมไปถึงกองหลังที่เล่นได้เด่นหน่อยอย่างอีวานเนกิชนะครับทำประตูได้ด้วยแมตช์ที่แล้ววันนี้ลงสนามกันทั้งหมดนะครับถือว่าอยู่ในสภาพที่ full team นะครับเช็คเช่นเดียวกับทางฝั่งของสตุตการ์ดทีมเยือนครับที่อาจจะมีตัวเจ็บอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแดนเอเซลซากาดูหรือว่าจะเป็นทางด้านของลาซาโยวานโนวิชแต่ตัวที่เหลืออยู่ก็ถือว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับผมเกมรุกวันนี้หน้าเป้าจะใช้เป็นทางด้านของอเมดินเดมิโรวิชแน่นอนนะครับลงสนามโดยมีทางด้านของเจมส์เลเวอริงนะแล้วก็ทางด้านของนิโคลัสนาตี้นะครับผมยืนเป็นกองกลางตัวรุกแล้วก็มีอาคาคันคาราซอยืนคู่กับแองเจโลสตีเลอร์ในตำแหน่งกองกลางตัวควบคุมจังหวะเกมนะครับผมก็ต้องบอกว่าสตุตการ์ดมันดูดีกว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับแล้วถามว่าถ้วยนี้เอาไหมผมว่าสตุตการ์ดเอานะอาจจะเอาแบบไม่เต็มที่ไม่เต็ม max อะแต่ว่าก็เอาอะเออคงไม่ปล่อยผ่านหรอกนะครับโดยเฉพาะการเจอกับโฮสไตคิวคงไม่ปล่อยผ่านง่ายๆแน่นอนอย่างน้อยที่สุดถ้าจะร่วงก็ขอร่วงกับทีมใหญ่ๆด้วยกันดีกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดผ่านไปได้รอบนี้ก็จะเจอกับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ยืนรออยู่แล้วในรอบรองชนะเลิศนะครับก็ผมมองว่าวันนี้โฮสไตคิวน่าจะมาได้ไกลสุดเท่านี้นะสตุตการ์ดเนี่ยฤดูกาลนี้ถือว่าฟอร์มดีมากไม่ว่าจะเหย้าหรือว่าจะเยือนนะครับผมเล่นค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีความสม่ำเสมอพอสมควรนะครับซึ่งไอทีมประเภทเนี่ยน่ากลัวนะครับผมโฮสไตคิวไม่ใช่คู่แข่งครับในวันนี้ต่อให้ได้เล่นในบ้านก็ตามแต่ผมว่าแพ้แต่แพ้เฉือนนะครับผมได้เปิดมาต่อหนึ่งลูกถ้วนนะสตุตการ์ดบุกมาต่อไม่เจ้าก็เจี๊ยะอ่ะลุ้นว่าจะชนะหนึ่งลูกหรือชนะสองลูกนะครับแต่ต้องบอกก่อนโอกาสชนะลูกเดียวเนี่ยเป็นอะไรที่มีโอกาสเกิดขึ้นสูงที่สุดนะครับก็ลุ้นเลยแล้วกันนะว่าจะลูกสองมาหรือเปล่านะครับคู่นี้ก็กั้นใจกัดฟันครับอยู่ต่อสตุตการ์ดราคาหนึ่งลูกถ้วนไปนะฮะ คู่ที่สองครับไปที่อังกฤษครับฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเลกที่สองนะครับแมนซิตี้วันนี้เปิดบ้านนะครับอิติฮัดสเตเดียมเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งแมตช์แรกเลกแรกครับที่เซนต์เจมส์พาร์คเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าบุกไปชนะมาได้ก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนรอบที่แล้วแมนซิตี้นี่ผ่านเบรนท์ฟอร์ดมาได้นะฮะชนะ สองศูนย์ ในบ้านขณะที่นิวคาสเซิลก็เปิดบ้านชนะฟูลแลมมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยกลุ่มความได้เปรียบค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะจากการชนะถึงสองประตูมาจากที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับผลงานแมนซิตี้เนี่ยช่วงหลังอาจจะดูไม่ค่อยดีแต่สามนัดหลังสุดพวกเขาถือว่าทำได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับโดยเป็นการชนะกาลากับชนะวูฟและ สองศูนย์ นะครับในบ้านตัวเองและเกมล่าสุดบุกไปเยือนสเปอร์เสมอ สองสอง คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแมนซิตี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีปัญหากับเกมเยือนนะครับแต่เกมในบ้านพวกเขาถือว่าดีเลยทีเดียวฮะขณะที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลนี่ไม่ชนะใครมาสามเกมติดแล้วนะครับเจอเกมยากๆครับแพ้วิลล่า ศูนย์สอง เสมอแพ้แชร์ หนึ่งหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูลล่าสุดเกมเยือน หนึ่งต่อสี่ นะครับโอ้โหไม่ไหวเลยครับคือเกมเยือนนิวคาสเซิลมีปัญหาจริงๆครับส่วนใหญ่เจอทีมใหญ่ๆมักจะ มักจะแพ้เอาตรงๆเลยแม้กระทั่งเจอทีมเล็กๆหรือขนาดกลางบางทีก็สะดุดเสมอได้ง่ายๆครับคือวันนี้เจอกับทีมที่เก่งในบ้านอย่างแมนซิตี้ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะครับผมและฤดูกาลนี้เนี่ยนอกจากในฟุตบอลถ้วยที่เจอกันไปแล้วที่แมนซิตี้บุกมาชนะเนี่ยก็เจอกันในหนึ่งเกมนะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะเล่นที่บ้านนิวคาสเซิลแต่ว่าเป็นนิวคาสเซิลที่เอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ถึงกระนั้นเองภาพรวมทั้งหมดนะครับผมในการที่นิวคาสเซิลต้องบุกไปเยือนแมนซิตี้ที่สนามแห่งนี้นะครับห้านัดหลังสุดโอ้หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนัดหลังสุดอ่ะหรือเอาง่ายๆเลยสิบเอ็ดฤดูกาลหลังสุดนะครับผมที่นิวคาสเซิลต้องบุกมาเยือนแมนซิตี้ที่สนามแห่งนี้ไม่เคยแม้แต่จะเก็บหนึ่งคะแนนออกไปได้เลยครับแพ้ทุกเกมและในสิบเอ็ดเกมตรงนี้ครับเป็นการแพ้เฉือนลูกเดียวแค่สองเกมเท่านั้นนะครับที่เหลืออีกเก้าเกมเนี่ยคือแพ้ขาดลอยด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่าสองลูกขึ้นไปล้วนๆต้องยอมรับเลยว่าเรื่องของสถิติ head to head นะครับในบ้านแมนซิตี้ดูดีกว่านิวคาสเซิลแบบมากมายมหาศาลจริงๆและเชื่อว่าวันนี้แมนซิตี้คงไม่ได้ rotation ตัวผู้เล่นมากมายอะไรแล้วนะครับเพราะว่าตัวเจ็บเยอะเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นเจเรมี่โดกูนะครับรูเบนดีแอสจอสโกกวาดิอัลซาวินโยมาเตโอโควาซิชจอห์นสโตนและขณะเดียวกันครับรยันชากี้ยังต้องรอเช็คฟิตนะฮะยังดีครับโฟเดนลงสนามได้เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ลงสนามได้แล้วก็กัปตันทีมอย่างเบอร์นาโดซิวาและตัวใหม่ครับทางฝั่งขวาอองตวนเซเมโยนะฮะวันนี้จะลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายเป็นรยันอานูรีและนิโคลัสกอนซาเลสยืนเป็นกองกลางตัวคุมจังหวะนะครับขณะที่นิวคาสเซิลครับวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับตัวเจ็บมีแค่โจลิงตันนะครับในตำแหน่งกองกลางที่มีปัญหาจริงน่าจะเป็นสามกองหลังอย่างฟาเบนชาเอมิลคราฟแล้วก็วาเลนติโนลิวราเมนโตที่เจ็บไปนะครับวันนี้ก็เซนฮาฟจะใช้เป็นมาริกเทียวยิงคู่กับบอสแมนนะตัวใหญ่แต่ช้าหน่อยนะครับผมแบ็คขวาลุยส์ไมลี่แบ็คซ้ายลุยส์ฮอลนะครับตรงกลางกับเกมรุกอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นบูโดกิมไรซานโดโตนารีรวมถึงทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนด้วยนะฮะก็ถือว่าทีมดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเล่นบ้านแมนซิตี้เนาะวันนี้แมนซิตี้เนี่ยน่าจะเล่นง่ายครับนิวคาสเซิลต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่นะฮะเพื่ออย่างน้อยที่สุดคือต้องชนะสองลูกอะเพื่อต่อเวลาออกไปนะครับแต่เชื่อว่ามันยากนะฮะและด้วยความที่นิวคาสเซิลมาบุกมาบุกเข้าใส่แมนซิตี้ในบ้านแมนซิตี้อ่ะคุณนึกภาพออกใช่ไหมมันทำให้มันมีช่องในการที่จะโจมตีได้ง่ายขึ้นครับก็เลยมองว่าวันนี้แมนซิตี้เนี่ยเล่นง่ายกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะครับผมค่อยๆหาช่องเลือกจิ้มไปเรื่อยๆครับเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสที่จะโดนหมัดน็อกได้เหมือนกันนะสำหรับนิวคาสเซิลนะครับอย่าลืมนะว่าที่นี่บ้านแมนซิตี้นะเออถ้าบ้านบ้านนิวคาสเซิลก็ว่าไปอย่างนะครับผมว่าวันนี้โดนอีกรอบอะทั้งไปทั้งกลับนะครับผมหนึ่งลูกมีแน่นอนสองลูกไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ว่าชนะชัวร์ๆนะครับผมเลยเปิดครึ่งควบลูกครับขอเชียร์เรือใบสีฟ้าไปแล้วกันนะไม่ไม่กินครึ่งก็กินเต็มแต่กินแน่นอนครับคู่ที่สามครับไปส่องฟุตบอลโคปาอิตาลีกันบ้างครับรอบ quarter final นะแปดทีมสุดท้ายครับวันนี้อินเตอร์มิลานครับเปิดจูเซเป้เมียซ่าต้อนรับการมาเยือนของม้าหินโตริโน่ฮะ เจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานรอบก่อนเนี่ยผ่านเวเนเซียมาได้นะฮะเปิดบ้านถล่มไปห้าต่อหนึ่งขณะที่โตริโน่ครับโชว์ฟอร์มเด็ดครับบุกไปชนะโรม่าได้สามประตูต่อสองนะครับถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าฟอร์มโดยรวมยังสู้อินเตอร์ไม่ได้หรอกเพราะว่าอินเตอร์นี่ชนะคู่แข่งมาสามเกมติดต่อกันแล้วจากทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ยู ซี แอล หรือว่าฟุตบอลลีกนะครับผมซึ่งในส่วนของฟุตบอล ยู ซี แอล นี่ก็เข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเกมล่าสุดครับคือการบุกไปชนะเครโมเนเซ่ในฟุตบอลลีกนะฮะสองประตูต่อศูนย์และตอนนี้เองสถานการณ์ในกัลโช่เซเรียอาครับอินเตอร์มิลานก็ยังนำเป็นจ่าฝูงนะทิ้งห่างเอซีมิลานห้าคะแนนส่วนทางด้านของโตริโน่ครับชนะสองแพ้สามจากห้าเกมหลังสุดประเด็นคือว่าเวลาเกมไหนแพ้เนี่ยโตริโน่มักจะแพ้ขาดเลยนะครับซึ่งเกมเยือนสามนัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สองครับแต่เกมที่แพ้คือแพ้โคโมศูนย์หกแพ้อาตาลันตาศูนย์สองอะไรแบบเนี้ยนะค่อนข้างจะแพ้เยอะครับผมแล้วทั้งคู่เจอกันในฟุตบอลลีกแล้วนะครับหนึ่งเกมก็เป็นฟุตบอล กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านครับก็ไล่ถล่มโตริโน่ไปแบบขาดลอยเลยนะครับห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเละจริงๆนะฮะแล้วก็เจอกันเนี่ยห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับอินเตอร์มิลานชนะทุกเกมไม่มีเสมอมาคั่นสักเกมเลยครับคือ head to head เหนือกว่าแบบมหาศาลจริงๆครับมันสู้กันไม่ได้เลยครับผมเจอกันทุกครั้งที่อินเตอร์มิลานเป็นต่อเยอะมากๆนะครับส่วนสภาพความพร้อมครับของทั้งสองทีมวันนี้ครับผมทั้งฝั่งอินเตอร์มิลานก็เชื่อว่าอาจจะมี rotation บ้างนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่ครับเพราะว่ากองกลางสองตัวหลักเนี่ยมันเจ็บนะครับทั้งนิโก้บาเรล่าแล้วก็ฮาคาชาโนกลูดังนั้นเนี่ยไอตัวสำรองที่ลงมันก็เหมือนตัวจริงแหละที่ต้องใช้เป็นประจำนะครับตัวริมเส้นอย่างเดนเซดูมฟี่ก็เจ็บด้วยนะครับซึ่งคาดว่าวันนี้ครับสามกองกลางครับจะนำทัพโดยเฮนริกมาคีตายานเปียเตอร์ซิเลนสกี้แล้วก็ทางด้านของปีเตอร์ซูซิชนะครับโดยทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นดีมาโก้เหมือนเดิมแต่ฝั่งขวาก็จะเป็นลุยส์เอนริเก้นะฮะเดินเกมคู่หน้านะครับวันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นทางด้านของมาคุสตูรามนะครับผมยืนคู่กับทางด้านของโยอันบอนนี่แทนนะฮะก็อาจจะพักทางด้านของลาตูโรมาติเนสไปส่วนกองหลังครับวันนี้น่าจะกลับมาใช้ชุดใหญ่แล้วครับอาเซอร์บี้อาคันยี่แล้วก็บิเซกนะครับผู้รักษาประตูแยนซอมเมอร์ขณะที่โตริโน่ไม่ต้องสืบครับผมเจออินเตอร์มิลานคุณไม่ต้องมา rotation ครับชุดใหญ่ต้องลงให้ครบนะครับผมแต่ว่าหลายๆตัวก็ยังเจ็บอยู่ไม่ว่าจะเป็นเปอร์ชัวไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอิสมาอิลีหรือว่าอีวิก้าอีแวนอีลิชนะครับผมกองกลางทีมอีกหนึ่งตัวก็เจ็บนะตัวเจ็บเยอะอยู่เหมือนกันอย่างดีว่าสามกองกลางตัวหลักยังอยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็นคาซาเดนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเอมิรานอิลคานะครับรวมไปถึงทางด้านของนิโคล่าวาลาซิชตัวนี้เล่นดีมากคู่หน้าเชอดัมยืนคู่กับทางด้านของจิโอนี่ซีมิโอเน่แต่ว่าบอกตรงๆอันนี้พูดจากใจเลยสู้อินเตอร์มิลานไม่ได้หรอกครับผมอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านด้วยนะฮะถ้าจัดทัพใหญ่แบบที่คาดการณ์จริงๆยังไงอินเตอร์มิลานชนะขาดแน่นอนฟุตบอลถ้วยความระมัดระวังมีอย่างเดียวคือคุณต้องดูตัวผู้เล่นว่ามันจัดลงตามที่เราคิดหรือเปล่าจัดลงตามที่ผมคาดการณ์หรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดเป็นชุดใหญ่แบบนี้จริงๆแน่นอนอินเตอร์มิลานดูดีกว่ามากมายเล่นในบ้านด้วยครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีอยู่แล้วนะฮะแล้วเกมหน้าเนี่ยอีกตั้งสี่วันครับอินเตอร์มิลานเปิดบุกไปเยือนซาสซัวโลก็ไม่ใช่เกมหนักหนาอะไรดังนั้นมองว่าวันนี้เนี่ยผมว่าชนะแน่นอนและเชื่อว่าชนะขาดด้วยนะครับผมโตริโดคงสู้ไม่ไหวยันไม่ไหวนะครับเลยเปิดแพงนิดนึงลูกครึ่งแต่ผมว่ามานะชนะ สองศูนย์ พอดีคำคู่นี้อยู่ต่ออินเตอร์มิลานเจ้าถิ่นครับ คราวนี้สองคู่สุดท้ายครับไปดูฟุตบอลโกปาเดเรกันนะครับฝั่งสเปนนะตีสามตรงครับอาลาเบสเปิดบ้านเจอเรอัลโซซิเดตครับผมโดยรอบนี้เป็นรอบ quarter final แล้วนะครับแล้วก็แมตช์ก่อนครับอาลาเบสครับเอาชนะราโยมาได้สองประตูต่อศูนย์นะในบ้านครับส่วนโซซิเดตเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่ามาได้สามประตูต่อสองนะครับผลงานของอาลาเบสครับชนะสามแพ้สองจากห้าเกมหลังสุดโดยสองนัดล่าสุดครับพวกเขาชนะรวดครับเปิดบ้านชนะเบติส สองหนึ่ง ตามด้วยบุกไปเอาชนะเอสปันยอนได้สองประตูต่อหนึ่งโอ้ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมในบ้านของอาลาเบสถือว่าดีนะครับผมสี่นัดในบ้านหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งนะครับโอ้โหเออในบ้านนี่ใช้ได้เลยฮะ ส่วนด้านของโซซิเดตนะครับผมต้องบอกว่าผลงานดีมากๆในช่วงหลังๆค่อนข้างเหนียวแน่นแล้วก็ถึงณขณะนี้พวกเขาไร้พ่ายติดต่อกันมาแล้วทั้งสิ้นนะครับแปดเกมรวดฮะโดยเป็นการชนะและเสมอไปอย่างละสี่เกมนะครับถ้าเกิดนับแค่เฉพาะในช่วงเก้าสิบนาทีนะฮะโดย เกมล่าสุดครับคือการบุกไปเสมอบินเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ถ้านับเฉพาะแค่เกมเยือนจริงๆก็ถือว่าเหนียวใช้ได้เหมือนกันสี่เกมหลังสุดนะครับเกมเยือนชนะสองแล้วก็เสมอสองเกมนะครับถือว่าเป็นทีมที่ฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนได้ดีนะโซซิเดตผมไปดูสถิติมาละเจอกันในฤดูกาลนี้ครับในฟุตบอลลีกครับผมเกมแรกเล่นบ้านอาราเบสอาราเบสชนะไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับผมคู่นี้นี่เจอกันส่วนใหญ่บ้านใครบ้านมันครับและฤดูกาลก่อนอาราเบสเอาชนะโซซิเดตได้ทั้งไปทั้งกลับด้วยนะฮะโอ้ไม่ธรรมดานะบอกก่อนของแสลงนะเนี่ยเออซึ่งณจุดจุดนี้รอบนี้ก็เชื่อว่าใช้ตัวใหญ่ชุดใหญ่ลงสนามกันครบนะครับแต่วันนี้อาราเบสจะไม่มีตัวหลักก็คือทางด้านของเดนิสโซเรสนะครับกองกลางตัวเก่าที่บาดเจ็บไปนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกสองตัวอย่างทางด้านของคอสกี้นะครับผมกองหลัง ฟินแลนด์แล้วก็คาร์ลอสเบนนาโบนาวิเดสนะครับกองกลางกองกลางอุรุกวัยหนึ่งรายแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใช้ตัวหลักลงจริงๆวันนี้ลงสนามมันครบครับไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าอย่างโทนี่มาร์ติเนสที่ตอนนี้ฟอร์มดีมากนะยิงสี่ประตูจากห้านัดหลังสุดยิงคู่กับลูคัสบอยครับที่ยิงสองจ่ายหนึ่งจากห้านัดหลังสุดถ้าเป็นชุดนี้ลงน่ากลัวเลยแล้วก็มี กองกลาง playmaker อย่างอันโตนิโอบลังโก้ด้วยนะครับผมทำประตูได้ในเกมล่าสุดนะเป็นกัปตันทีมครับยืนคู่กับปาโบอีบันเยสถ้าชุดนี้จริงๆกองกลางกับกองหน้าแบบนี้จริงอาราเบสน่ากลัวมากครับส่วนทางด้านของทีมเยือนโซซิเดตนะครับผมวันนี้เนี่ยทาเคฟุสะคุโบะมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแค่ตัวเดียวนอกนั้นลงสนามได้หมดนะครับซึ่งก็เชื่อว่าวันนี้ครับมิเกลโอยาซาบาลจะยืนหน้าคู่กับทางด้านของลูกาซูซิชเหมือนเดิมนะในเกมบอลถ้วยเขาจะใช้เป็นชุดนี้นะครับขณะที่ทางด้านของกอนซาโล กูเอเดสครับผมที่ฟอร์มโดดเด่นมากจะยืนประจำการทางริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็บาเรเนเซียยืนทางฝั่งซ้ายนะฮะต้องบอกว่า ทีมนี้ทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างสูสีกันมากๆเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าอาราเบสอาจจะดูเหลื่อมๆกว่าหน่อยในเรื่องของการได้เล่นในบ้านนะครับผมแล้วก็ฟอร์มในบ้านดีมากครับแต่ถ้าเกิดคุณภาพนักเตะเทียบกันแล้วเนี่ยโซซิเดตเนี่ยจะดีกว่านิดนิดนึงครับแต่อย่าลืมว่าพวกเขาต้องบุกมาเยือนด้วยนะฮะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่บอกตรงๆคู่นี้ตัดสินใจลำบากชิบหายเลยเออโซซิเดตก็ฟอร์มดีทั้งเหย้าทั้งเยือนแต่อาราเบสก็ฟอร์มดีมากโดยเฉพาะเกมในบ้านแถมสถิติเจอกับโซซิเดตก็ดีมากกว่าอีกด้วยนะครับต้องไปดูครับว่าใครน่าจะจริงจังกับถ้วยนี้มากกว่ากันอ่ะดูแรงจูงใจนิดนึงนะนัดหน้าโซซิเดตเนี่ยต้องเปิดบ้านเจอกับเอลเช่ถือว่าเบานะครับอีกสามวัน ขณะที่อาราเบสครับแมตช์หน้าเนี่ยพวกเขาต้องอ่าเจอกับเกตาเฟ่ในบ้านอีกสามวันเหมือนกันก็ถือว่าไม่หนักจนเกินไปนะครับผมส่วนอันดับในลีกเนี่ยตอนนี้เนี่ยอาราเบสนะครับผมก็อันดับที่สิบขณะที่ทางด้านของเรอัลโซซิแดดนี่โอ้อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ยอันดับที่แปดนะฮะ แม่จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าทีมกลางตารางด้วยกันทั้งคู่ครับแรงจูงใจพอๆกันเอางี้แล้วกันเชียร์ทีมในบ้านนะครับผมหน้าบ้านน่าจะน่าเชียร์มากกว่าเพราะว่า กองเชียร์หนุนหลังนะเออคือทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลยว่ะเพื่อนๆแต่ใจยากจริงราคาก็เปิดมาเสมอด้วยถ้างั้นผมเชียร์อาราเบสจบแค่นี้แหละ <laughs> อาเชียร์บอลหน้าบ้านไว้ก่อนนะครับกรณีอย่างนี้นะเออเป็น trick นะครับผมต่ออาราเบสครับราคาเสมอครับ และคู่สุดท้ายครับไปที่เมสตายานะครับตีสามตรงเหมือนกันรายการเดียวกันเลยนะโกปาเดเรครับบาเลนเซียเปิดบ้านเจอแอตเลติกบินบาวนะครับผมโดยรอบที่แล้วครับทางด้านของบาเลนเซียนี้ก็บุกไปเอาชนะเบอร์กอสนะครับทีมรองมาได้สองประตูต่อศูนย์ขณะที่บินบาวก็บุกไปชนะเลโอเนซ่ามาได้สี่ต่อสามนะครับเป็นทีมรองบอลเหมือนกันนะก็ใช้ชุดสำรองลงนะผลงานเลยเป็นแบบนี้ครับแต่วันนี้น่าจะชุดใหญ่มากขึ้นนะเพราะว่ารอบ quarter final แล้วนะครับผลงานช่วงห้านัดหลังครับบาเลนเซียชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะเกมล่าสุดแพ้เบติสหนึ่งต่อสองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นชนะมาสามเกมรวดถือว่าผลงานเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะนะสำหรับบาเลนเซียและตอนนี้ก็ขยับพ้นโซนตกชั้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้พูดถึงในฟุตบอลลีกนะขณะที่บินบาวครับผมโอ้สามนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับเนี่ยเอออยู่ในช่วงฟอร์มไม่ค่อยดีครับแล้วก็บินบาวครับในช่วงเจ็ดนัดหลังสุดโอ้ขออภัยเก้านัดหลังสุดถ้านับแค่เฉพาะเก้าสิบนาทีนะในเกมอย่างเดียวเนี่ยมีชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวคือบุกไปเอาชนะอตาลันตาสามประตูต่อสองนะครับช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าบินบาวฟอร์มตกอย่างรุนแรงนะครับผมจากที่อยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปตอนนี้เนี่ยไหลมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของลีกแล้วนะครับโอ้โหสารวันตี้ลงสุดๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะเกมเยือนนี่ชนะใครแทบไม่ได้นะฮะเอาตรงๆเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าบอลถ้วยรายการนี้นี่จะเต็มที่แค่ไหนนะครับผลงานเจอกันในลีกนะครับผมเกมแรกครับบาเลนเซียเล่นในบ้านนี่ก็ชนะทางด้านของบินเบามาได้ก่อนด้วยนะ สองศูนย์ นะเออนะผลงานดีด้วยนะครับบินเบาผมว่าแย่ฮะ ดูแลฤดูกาลนี้เหนื่อยครับผมสภาพความพร้อมของทีมดีกว่านะเอาคร่าวๆนะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยก็น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดด้วยกันของทั้งคู่นะลงสนามเจอกันนะครับเพราะว่ามันเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับซึ่งบาเลนเซียเองก็อาจจะไม่มีทางด้านของผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับอย่างจูเลนอากิเรซาบาร่านะครับผมชื่ออ่านยากมากตัวนี้เจ็บแล้วปิดเทอมยาวด้วยนะครับทีรี่คอเรอาครับกองหลังโปรตุเกสแล้วก็มอกกาเดียกาบี้นะครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักอาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดนึงครับนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคู่หน้าครับผมเบลทรานครับยืนคู่กับฮูโกดูโรแน่นอนโดยมีเปเปลูครับแล้วก็ดันจูมาเป็นกองกลางคอยเติมเกมขึ้นไปนะฮะส่วนด้านของบินเบานะครับวันนี้เนี่ยตัวที่เจ็บครับผมเอาตัวแบนก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นปาเรเดสครับไอตอปาเรเดสนะครับกองหลังตัวหลักเนี่ยโดนใบแดงไปแมตช์ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ติดโทษแบนตามระเบียบนะครับขณะที่นิโก้วิลเลียมเจ็บดาดานิเอลวิเวียนนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักเจ็บออยฮันซันเซตเจ็บนะครับผมแล้วก็ปราดอสเจ็บที่พูดมานี่ตัวหลักทั้งสิ้นเลยนะครับผม เกมรุกวันนี้ครับก็คงต้องพึ่งกอค่ากูรูเซต้ายืนหน้าเป้าโดยมีอูไนโกเมส อินากิวิลเลียม แล้วก็ทางด้านของโรเบิร์ตนาวาโรนะครับผมเป็นกองกลางสามประสานนะฮะเซนเตอร์ฮาฟก็วันนี้ต้องใช้ตัวหนุ่มครับอย่างโมราครับผมอาเรนโดรเรโกโมรานะครับผมยืนคู่กับตัวเก่าอย่างยูริเบริเช่นะฮะก็ถือว่าเป็นทีมผสมผสมนะบิลเบาเพราะว่าตอนนี้ผมว่าพวกเขาคงไปโฟกัสเกี่ยวกับฟุตบอลลีกมากกว่าเนื่องจากต้องทำอันดับให้มันไปฟุตบอลยุโรปให้ได้นะครับโกปาเดเรอาจจะดูแล้วไม่เน้นเท่าบาเลนเซียบาเลนเซียดูแล้วเน้นกว่าเพราะว่าฤดูกาลนี้พวกเขาไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับแค่ต้องทำตัวเองให้อยู่รอดในลีกกับหาถ้วยสักใบหนึ่งก็คือโกปาเดเรมีโอกาสสุดแล้วนะครับดังนั้นเล่นในบ้านด้วยผมมองว่าบาเลนเซียมีโอกาสมากกว่าและเกมในบ้านบาเลนเซียก็แสดงให้เห็นในฟุตบอลลีกมาแล้วว่าพวกเขาสามารถเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้นะครับดังนั้นวันนี้มีโอกาสที่จะทำได้อีกครั้งหนึ่งนะหรือยังแย่ก็แค่เสมอเท่านั้นในเก้าสิบนาทีนะฮะได้เปิดมาราคาเสมอในเสมอการคู่นี้ขอเชียร์หน้าบ้านครับบาเลนเซียน่าจะดูแล้วปลอดภัยที่สุดนะครับอยู่บาเลนเซียเจ้าถิ่นไปครับ เรียบร้อยครบถ้วนนะครับวันนี้ทั้งห้าคู่อ่ะเดี๋ยวพาทวนอีกรอบนะครับตัวแรกครับผมอยู่ต่อสตุตการ์ดทีมเยือนหนึ่งลูกถ้วนนะครับตัวที่สองครับอยู่เจ้าถิ่นแมนซิตี้ครึ่งควบลูกตัวที่สามครับต่ออินเตอร์มิลานเจ้าถิ่นลูกครึ่งครับตัวที่สี่ครับอยู่อาราเบสราคาเสมอและตัวที่ห้าอยู่บาเลนเซียเจ้าถิ่นราคาเสมอนะครับวันนี้อิงไปทีมเจ้าบ้านซะส่วนใหญ่นะก็มีสตุตการ์ดคู่เดียวที่ผมให้อยู่เป็นทีมเยือนนะครับลองดูแล้วกันผลงานพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับส่วนใครอยากได้ทีเด็ดใน ไลน์ แอด ทักมาหลังไมค์แล้วกันนะขอเข้าเป็นสมาชิกเดี๋ยวผมมีแจกทีเด็ดให้ทุกวันนะครับแล้วก็กิจกรรมแจกเงินหมื่นนะเออถูกหนึ่งคู่ห้าร้อยถูกสามคู่ หนึ่งหมื่น ครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะอันนี้คือ benefit ที่คุณจะได้จากการเป็นสมาชิกกับเรานะครับผมก็อยากสมัครสมาชิกหลังไมค์มาแอดปอมแปดสิบแปดได้เลยนะครับส่วนใครเข้ามาครั้งแรกครับผมถ้ายังไม่มั่นใจในตัวผมก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปก่อนได้เลยนะครับแต่ช่องผมเปิดมาห้าปีแล้วนะอันนี้บอกอีกทีนึงนะจะได้มั่นใจกันหน่อยนะเออแต่กดติดตามไว้ก่อนก็ดีไม่เป็นไรนะครับผมพร้อมเมื่อไหร่ก็ทักมาทาง ไลน์ แอดแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้อีกทีถ้าผมไหวนะเพราะผมไม่รู้ว่าสภาพคอผมนี่จะสุดได้เมื่อไหร่นะครับกรุงเทพฝุ่นเยอะมากๆครับป่วยเลยนะครับผมอ่ะลองดูถ้าพรุ่งนี้บ่ายโมงยังไม่อัพคลิปก็เจอกันอีกทีวันมะรืนแล้วกันนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ